เปลี่ยนตั้งแต่ตอนเดินเลยพอตอนเดินปล่อยมือเขาก่อนก็ได้ใช่อีกทีหนึ่งมา
แน่เมฆมาทับดักแล้วดวงดารามาหอมหน่อยควันตา
ตาตื่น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 เลี้ยวมองไปอุ๊ยไว้ดูสิช้ำไปเป็นกองนั่นแหละ
น้องน้องอื่นท่านจะเลี้ยว โธ่
โธ่
อย่าลองที่เลี้ยวมองดู
แน่นอนตื่นตื่นตื่นดึง เรา โอเค ทีนี้พี่ขอนิดนึงพออุ๊ยไว้ดูสิช้ำไปเป็นกองพอถึงเป็นกอง
โธ่อย่าลองสิจะเลี้ยว อย่าลองสิท่านจะ
ยังไม่หันจนกว่าจะถึงท่อนผู้ชายร้อง
อย่าลองสิท่านจะเลี้ยว อย่าลองสิท่าน
ใช่เอาไมค์ออกจากปากเลยนะเพราะว่าเราไม่ได้ร้องแล้วเราถือมือไหนไมค์ถือมือไหนนั่นแหละ
อย่าลองสิท่านจะเลี้ยวมอง อย่าลอง
อุ้ยไว้ดูสิช้ำไปเป็นกอง
ท่านเลี้ยวมอง
แล้วอยู่ไว้เลยตะลึงไว้เลย แล้วค่อยไปโอเคมา
ลองเปิดเพลงไปเลยว่า
ได้เดี๋ยวพี่เปิดให้เดี๋ยว
อย่าลืมไปต่อ แอน พื้นที่มีจำกัดแค่น้อยๆก่อนอย่าเพิ่งสี่อัน แอน ดืส่วนกันค่ะ
ข้างนอกฝนตกไหมฮะ เรามาริมนี้ดีกว่ามาตรงนี้มาตรงนี้มา
ตกครับ นี่ก็ได้